ล่าอะไรก็ได้
เมื่อทีมเจอเทพทูทั้งสอง บัตเตอร์ไฟ <laughs> แล้วก็คิริโตะ ตาย ตายแน่แน่
ไอ้มันต้องแบบนี้สอน
เออ ต้องแบบนี้อลิเตอร์ เนี่ยแหละ ตัวสุดแล้ว อ้าว โลม โลมแวน ฮัลโหล วอต
ข้างล่างนู่น
กูจะร้องไห้ แม่ง ยิ่งฝั่งมัน damage จัดจ้าน ฝั่งเราเนี่ยเอา damage เบาๆมาเล่น
จะยิ้มให้ฉันคงจะรัก
โอ้โห โตโร่ โอ้โห โคตรทึก โอ้ยแก อารมณ์ดีอะไรเหรอเพื่อน
เริ่มดีอะมีความสุขอะ
จ้า
มีความสุขไม่ได้อะ
ได้จ้า กลางสามจ้า ระวังตายจ้า ต้อง save อย่างเดียวละ คิริโตะขึ้นบน คิริโตะขึ้นบนระวังด้วย
ดอยโดนหอกไอ้ไอ้เหี้ย
ได้ตัวนึง โอ้ ซาต้าบิน โอ้โห เวลสี่แล้วเหรอ ตัวลายสีซาต้า โอ้โห
ดอยสาหัสมันนี่เหรอ
หลบไม่พ้นอ่ะ โอ้ เสียดายมาก ตัวโล่อะโอเค ล่างล่างล่าง ลงล่างให้ที ลงล่างให้ที เดี๋ยวกันบนอ่ะ ได้ป้อมบน เอ้าไม่โดน <laughs> ว่าวว่าวทุกทุกอันเลย ไอ้ภูมิมาช่วยตีมังกรหน่อยได้ปะ โอเคได้ละ
กลางเยอะสัตว์ แจ็คลิงไม่โดน คนภาคเลยสัตว์เดี๋ยวไปบนแป๊บนึง
เอาฝึกเป็นนักพากย์ไว้ก่อนเผื่ออนาคตจะได้พากย์หนัง โอ้ยโอ้ยบัตโอ้ยบัตโอ้โห ดักพุ่ม <laughs> เจ็ดเค เดี๋ยวไปกันล่างก่อน โอ้โหโดนไอ้นี่ โตโร่ช่วยไว้ก่อนเสียดาย โอเค สวย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
สู้ไม่ได้ใช่ไหม
สู้ไม่ได้มันขี้ขาวไอ้เหี้ย
เออสตงสตันอะไร มันเดินคู่บัตอะไอสองตัวนี้มันเดินคู่กันเลยคิริโตะกับบัต
ไอ้เหี้ยแล้วคิริโตะอันติแล้วบัตพุ่งมากูเจอแล้วคอมโบเมื่อกี้
คอมโบนรก <laughs> อุ้ยมันมาอีกแล้ว ตัวอันตรายทั้งคู่เลยยัดเข้ อาซึนะกับคิริโตะ มาด้วยกันแน่เลยสองคนนี้ เอ้า
ถ้ากูชนะมึงน่าหรือกูจะด่าให้ไอ้พวกมีแต่ skin ฝีมือไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มึงดู
เดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยว
มึงดูเกมตอนนี้ดิ
คิดว่าเกมนี้กูจะแบก
แบกปะอะไรแวนไม่มี
ตายไปห้า
damage ด้วยซ้ำเนี่ย หลบไปหลบไป อุ้ยเกือบตายถอยก่อน ดีซาต้าไม่บินนะซาต้าบินนอนเมื่อกี้ลงไปนอนกับรากมะม่วงเอ้ยมะม่วง อุ้ยแทงไม่โดน เสียดายเสียดาย ปรับหมดสวย วู้
สัตว์รู้มั่งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลงไปด้านล่างเดี๋ยวลงไปด้านล่าง เสียบโดนแบบสวยๆจังหวะเมื่อกี้
กูเนี่ยทำไอ้สัตว์
เอาก็ช่วยเหมือนกันป่ะเพื่อน
ลากกู ไม่ต้องมาช่วยกูหรอก
ไม่รัดหรอก และและหนูรัดมึงมึงไม่คิดจะบ่นหนูเลยเหรอ โอ้ยกระตุกกระตุกจบละ
บ่นกู ยินดีซะด้วยซ้ำไป
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยรับทีรับทีรับที โอเค thank you เกือบตายโอ้รอดได้ไงวะ เดินมาโคตรไกลเพื่อมาวาร์ปตรงนี้ครับผม ถอยก่อนพุ่มถอยก่อน แวนเดินลึกอะ โอ้ยแวนสี่ตัวนะแวนโหดอยู่ โอ้โห
ดอยโดนหอกสลิมไอ้เหี้ย
โอ้ทำอะไรไม่ได้เลย เอ้าได้บัต โอ้โดนใส่โดนป้อมตี เดี๋ยวไปดันบนเดี๋ยวไปดันบน
ว่าเดี๋ยวกูต้องไปเล่นตัวตัวทำจังหวะให้พวกมึงแล้ว
เดี๋ยวไปดันบน ยื้อไว้ยื้อไว้ อีกสิบเจ็ดวิบัตเกิด โอเคทัน เสียวเสียว ถอยก่อนถอยก่อนอย่าเพิ่ง บัตหายบัตหายจากแมประวัง ไม่ทันแน่เลย
เปิดโหมดด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โห คอมโบนรก แรงไป
กูต้อง กูต้องเล่นแท้งแหละทางที่สุดเลย
โอ้โห โอ้ จบ หน้าแหกกันเลยครับ โอ้โห บัตเตอร์ไฟไป ไม่เป็นไร skin เขาสวยให้อภัย สวยมาก